สองร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส น้ำหนักลดลงไปถึง สี่สิบเจ็ด กรัมเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ Velocity Nitro รุ่นที่ สี่ ครับ แค่น้ำหนักก็เร้าใจแล้วอะจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง เดี๋ยวมาตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่คือรองเท้าที่ Puma บอกมาแล้วนะครับว่าเบาที่สุด ตั้งแต่ผลิตมาเลยนะ ตั้งแต่ตั้งต้นมาเริ่มต้นรุ่นที่หนึ่ง Velocity รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเรื่อยมาจนถึง สอง สาม แล้วก็ สี่ นี่คือ Velocity ที่เบาที่สุดนะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส เป็นจุดเด่นจุดแรกของรองเท้าคู่นี้ คือถ้าเทียบกับรุ่นเดิม นี่คือรุ่นเดิมนะครับ รุ่นที่สาม นี่ผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะเนี่ย เอ่อ รุ่นนี้เนี่ย รุ่นที่สามนะครับ น้ำหนักคือ สองร้อยแปดสิบแปด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ จุดเด่นจุดแรกของรุ่นที่สี่ คือน้ำหนักที่เบาลง สี่สิบเจ็ด จาก สองแปดแปด เหลือ สองสี่หนึ่ง ก็ลบแล้วก็เหลือ สี่สิบเจ็ด สินะ อืม ผมยังไม่ตกเลขนะ ได้อยู่นะ โอเค จุดเด่นจุดแรกคือน้ำหนักที่เบาลงนะครับ จุดที่สองคือการทำให้โฟมเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยมันมี สอง ชั้นในรุ่นที่สาม แต่แดน รุ่นที่สามเนี่ยนะครับ จะมีโฟม สอง ชั้นนะครับ ชั้นบนตรงนี้นะครับ ก็คือโฟม Nitro Full Range เหมือนกันนะ ตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงหน้าเท้า และชั้นล่างจะมีอีกชั้นหนึ่งเล็กๆนะครับ บางๆหน่อยไม่หนามากนะครับ นี่คือ Pro Foam ครับ Pro Foam เคยอยู่ในรุ่น Velocity รุ่นที่สองด้วย ใน Velocity Nitro สอง นะครับ โฟม Nitro จะบางกว่านี้ อ่า ถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงลองกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ คลิปที่ผมรีวิวทั้งรุ่นสอง แล้วก็รุ่นสาม บอกเลยว่าจุดต่างจากรุ่นสามเนี่ย เมื่อเทียบกับรุ่นสองแล้วนะครับ ก็คือ Nitro เนี่ยจะหนาขึ้น feeling เลยนุ่มขึ้น รู้สึก ตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ แต่พอมารุ่นสี่ปุ๊บเนี่ย นี่เลย พี่เขาจัดให้เต็ม เอาโฟม Nitro มาให้เต็มๆ ตัดตัว Pro Foam ทิ้งไปนะครับ เป็นจุดเด่นจุดที่สองในรุ่นนี้นะครับ เมื่อเอา Pro Foam ออกปุ๊บ เราจะสัมผัสถึงความนุ่มและความเด้งได้แบบชัดเจนขึ้น นะ จะชัดเจนมากๆนะครับ เดี๋ยวไปภาคสนามเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเต็มๆ จุดที่สองผ่านไปนะครับ จุดที่สามคือมี outsole ที่เป็น Puma Grip ซึ่งก็จะมีอยู่แล้วตั้งแต่ในรุ่นที่สองก็มีรุ่นสามก็มีนะครับ Puma Grip นี่ก็อยู่โอ้โหยาวเลย นะ เอ่อ Puma Grip เนี่ยจริงๆก็ลงไปถึงตัวล่างๆนะอย่างคู่นี้ Electrify Nitro รุ่นที่สี่เนี่ยครับก็มี Puma Grip เช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้ Electrify Nitro จะเป็นตัวเริ่มเลยนะ ราคา สามพันเก้าร้อย แล้วก็ ต่อที่ Velocity นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย แล้วก็ไปจบขึ้นมาที่บนสุดก็คือตัวนี้ ยังไม่บนสุดสิ ตัวนี้เป็น Deviate Nitro สาม นะครับ ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็จะเป็น Deviate Nitro Elite อ่า Deviate Nitro Elite เจ็ดพันห้าร้อย มั้ง เจ็ดพันห้าร้อย เออ ไล่แบบนี้แหละ <laughs> อีกอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นอะไรนะ Fast R Nitro ใช่ไหม Fast R Nitro สามนะเออชื่อมันก็จะเยอะนิดนึงผมก็พยายามจำ Fast R Nitro สาม เป็นเท่าไหร่วะ ซื้อมาแล้วก็จำราคาไม่ได้นะ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึง อ๋อ Nitro Elite สามเนี่ยจะเจ็ด Nitro Elite สามเนี่ย เจ็ดพัน เจ็ดพัน เออ Nitro Elite สาม เจ็ดพัน แล้วก็ Fast R Nitro Elite สาม คือ แปดพันเก้าร้อย โอเค อ่ะ แล้วเรากลับมาที่คู่นี้ดีกว่าครับ เมื่อกี้เราจุดที่จุดเด่นจุดที่สามก็คือมี Puma Grip Outsole นี่เหนียวหนึบนะครับ ทนทานดีเหนียวหนึบด้วยนะครับ หน้าผ้าเป็น Engineer Knit ที่ผสมผสานกับ Power Tape ของ Puma นะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบบาง เป็นแบบบาง มีชื่อรุ่นเขียนตรงนี้ด้วยนะครับ Velocity สี่ นะครับ โอ้ยอยากเห็นตัว Deviate Nitro รุ่น สี่ เลยอะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังไม่เห็นหลุดออกมาเลยนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นภาพหลุดของ Deviate Nitro สี่ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ผมยังไม่เห็นภาพหลุดเลยนะ เออ ส้นเท้าตรงนี้ก็มี heel counter นะครับ แต่ไม่ได้แข็งมากนะครับ มีพอประมาณนะครับ ตรงบริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มดีนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวมาขอเล่าอีกสักนิดนึงก็แล้วกัน รุ่นนี้ Velocity Nitro สี่ เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Deviate Nitro สาม เนี่ย ความต่างก็คือเจ้าตัวนี่ power แผ่น power plate ใน Deviate Nitro จะมี power plate นะครับ แต่ของ Velocity จะไม่มีแผ่นเลย เป็น Daily Trainer ที่ไร้แผ่น แล้วก็ปริมาณโฟมของ Nitro ใน Deviate เนี่ยจะหนากว่านะครับ ส้นเท้าก็สูงกว่า หน้าเท้าก็สูงกว่านะครับ ใน Nitro สามเนี่ยครับ ส้นเท้า สามสิบเก้า หน้าเท้า ยี่สิบเก้า นะครับ drop สิบ แต่ใน Velocity เนี่ยนะครับ ส้นเท้า สามสิบหก หน้าเท้า ยี่สิบหก นะครับ ก็คือโฟมบางกว่า สาม มิลนะ Velocity เนี่ยโฟมจะบางกว่า สาม มิลนะครับ แล้วก็ไม่มีแผ่นแผ่น power plate ด้วยด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็ look and feel จับอะไรก็จะดูรู้สึกว่าเอ่อ Deviate Nitro เนี่ยจะดูพรีเมียมขึ้นมานิดหนึ่งดีพรีเมียมกว่านิดหน่อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของผมหลังจากที่ใส่คู่นี้ทดสอบกันแล้วกันนะครับว่า Velocity Nitro สี่ นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมรุ่นที่สามแล้วจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับผมไปไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู fitting ของรองเท้าคู่นี้กันหน่อยนะครับ Velocity Nitro สี่ นะครับเท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมเลือกที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ เลือก ยี่สิบแปด เซนมันจะเหลือประมาณนี้ นี่ เอาจริงๆนะ เหลือ ยี่สิบแปด เซนนี่แสดงว่าหน้าสั้นไปนิดนึงนะ ผมว่านะ คือถ้าคือผมมาบวกมา หนึ่งจุดห้า เซนละ แต่ถ้าโดยปกติเวลาบวก หนึ่งจุดห้า เซนมันจะเหลือเยอะกว่านี้ครับ ใส่ตรงอะได้นะ แต่ถ้าเกิดคนที่เท้ากว้างหน่อยหนึ่งครับ ผมว่าบวก หนึ่งจุดห้า น่าจะดีกว่านะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนซื้อแล้วนะ ลองแล้วนะ เอ่อ เลือกตรงไซส์มา หรือเลือกบวก หนึ่งจุดห้า นะครับ บวกมาอีกจุดห้า เหมือนผมแบบเนี้ย ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยก็แล้วกัน แต่ว่าถ้า ถ้า คู่นี้เลยเนี่ย บวกมา หนึ่งจุดห้า เซน มันเหลือประมาณนี้ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิด โดยปกติแล้วผมจะเหลือประมาณนี้ มันจะเหลืออีกนะครับ ถ้าเป็นคู่อื่นแบรนด์อื่นจะเหลือประมาณนี้นะครับ แต่นี้มันเหลือมาสั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ พิจารณาดูแล้วกันนะฮะ การเลือกไซส์ของ Velocity Nitro สี่ มันรองเท้าแบบออกแนวซิ่งๆหน่อยหนึ่งอะผมว่านะ แต่ถ้าเกิดดูบริเวณด้านข้าง fitting คู่นี้เป็นยังไงนะครับ ก็แน่นๆกระชับกระชับเลยนะ รองเท้าทรงมันเรียวหน่อยนึงอะมันก็รู้สึกว่าเออมันแน่นๆกระชับกระชับนิดนึงนะครับ ไม่ได้รู้สึกแบบ กว้างๆ แบบ แบบโอโถงอะไรมากมายนะบริเวณ toe box ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังพอขยับนิ้วเท้าได้อยู่นะ ยังไม่มีปัญหาในการขยับนิ้วเท้าอะไรพวกนี้นะครับ โอเคอยู่ แล้วก็บริเวณส้นเท้าตรงนี้ก็ กระชับดี นี่ตรงนี้นะครับ ดันไปให้สุดแล้วก็เหลือประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็ fitting ของรองเท้าคู่นี้ก็ประมาณนี้ครับ Velocity Nitro สี่ นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้ fitting ไปแล้วนะครับสำหรับ Velocity Nitro สี่ นะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับว่า รุ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าหน้ามันสั้นไปหน่อย แล้วก็ทรงของรองเท้ามันค่อนข้างเพรียวนะครับ ทาง Puma คงจะดีไซน์มาเพื่อให้มันแบบว่าลู่ลมขึ้นมาก็ได้มั้ง เน้นให้แบบว่าซิ่งมากขึ้นอะไรเงี้ย ทรงรองเท้ามันเลยดูค่อนข้างเพรียวนิดนึงนะครับ ถ้าส่วนตัวผมแนะนำนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะ อาจจะไปลองที่ร้านก่อนดีกว่า ของผมเนี่ยบวกมา หนึ่งจุดห้า เซนยังรู้สึกว่าอึดอัดเลย อืม ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยใส่บวกหนึ่งเซนมาตลอดนะครับ แนะนำไปลองที่ร้านก่อน เพื่อจะได้มั่นใจได้ว่าใส่บวกหนึ่งเซนก็ยังพอไหวอยู่อะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็เลือกใส่แบบตรงไซส์บวกหนึ่งเซนมา ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับว่าคิดอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมใส่สองข้างไม่เหมือนกัน ผมใส่เท้าซ้ายเป็น Velocity Nitro สาม แล้วก็ใส่เท้าขวาเป็น Velocity Nitro สี่ Fitting ของรองเท้าทั้งสองข้างเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับ อย่างที่บอกไปเลยครับว่าในรุ่น สาม รุ่นเดิมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เพรียวขนาดนี้ มันไม่ได้กระชับแน่นขนาดนี้ครับ ผมใส่ตรงไซส์บวก หนึ่งจุดห้า เซนมาทั้งคู่ ตอนนี้ทั้งสองข้างทั้ง Velocity สาม แล้วก็ Nitro สี่ รู้สึกว่าตัวของ Nitro สามเนี่ยจะใส่สบายกว่า ก็ฝากเป็นคอมเมนต์ไว้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยู่นะฮะว่า Velocity สี่ เนี่ย จะต้องเลือกไซส์ไหน ก็แนะนำครับ บวกหนึ่งเซนเป็นอย่างน้อยแน่ๆ หรืออาจจะบวกมากกว่านั้น ถ้าไม่มั่นใจไปลองที่ร้านดีที่สุด Puma Store ไปได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรา fitting เท้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเทียบ feeling ของโฟมกันบ้างนะครับ โฟมพอมันมีการเปลี่ยนโฟมใหม่ จากเดิมในรุ่นที่สามเนี่ยนะครับใช้ Pro Foam ผสมกับ Nitro นะ พอเปลี่ยนโฟมใหม่ปุ๊บ แน่นอนอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่า feeling มันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆ จากเดิมเนี่ยมันมีความแน่นนะครับ แล้วมันมีความนุ่ม แล้วก็ตอบสนอง แต่พอมาในรอบนี้เนี่ยความแน่นมันหายไป มันกลายเป็นความนุ่ม มันกลายเป็นเรื่องของการตอบสนองที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นกว่าเดิม มันนุ่มมากขึ้น แค่ผมยืนอยู่เฉยๆเนี่ยตอนนี้ยืนแล้วก็ลองเหยียบขย่มเท้าดูนะครับ รับรู้ได้เลยครับว่าตัวของ Velocity Nitro สี่เนี่ยเรายืนขึ้นแล้วเราขย่มเท้าลงไปได้ง่ายมาก เราเหยียบลงไปเนี่ย เรารู้สึกเราใช้แรงน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นสามนะครับ มันจมลงพื้นไปได้ง่ายขึ้นมากนะครับ มันนุ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมมากๆ character โฟมเปลี่ยนแหละ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ใครที่เคยใส่รุ่นสามมานะครับ แล้วก็ชอบประทับใจใน character นะ อาจจะต้องกลับมานั่งคิดทบทวนกันอีกสักนิดนึงก็แล้วกัน ว่าจะไปต่อกับรุ่นสี่ดีไหมนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่สัมผัสได้ก็คือว่า ตัวของโฟมในรุ่นที่สามแล้วก็สี่เองเนี่ยนะครับ โฟมจริงๆแล้วโดยสเปคของเขาที่ให้มาเนี่ยพื้นมันต่ำความสูงของส้นเท้านะครับอยู่ที่สามสิบหกหน้าเท้าอยู่ที่ยี่สิบหกทั้งสองคู่นะครับจริงๆสเปคเท่ากันนะ แต่รู้สึกได้ว่าเวลาที่เราใส่วิ่งเนี่ยนะครับ feeling ground contact เนี่ยเราจะสัมผัสได้จากรุ่นที่สี่มากขึ้นมากกว่าเดิม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทั้งๆที่สเปคมันเท่ากันนะแต่รู้สึกว่าเออไอรุ่นสี่เนี่ยมัน feel ground contact ได้มากขึ้นนะครับ มันนุ่มลงไปนะแต่มันรู้สึกว่า ได้ได้ได้สัมผัส ground contact มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือรู้สึกถึงความสูงต่ำของรองเท้าอ่ะ รุ่นสามเนี่ย โฟมมันอาจจะแน่นไงเราก็เลยรู้สึกว่าพื้นมันไม่ค่อยต่ำมากแต่พอรุ่นสี่ใส่ปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยทำไมพื้นมันต่ำกว่าทำไมรู้สึกว่าทำไม เท้าเราต่ำกว่าปกตินะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่สัมผัสได้หลังจากที่ลองใส่เทียบกันดูนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมเอารุ่นสี่เนี่ยมาใส่วิ่งใส่ซ้อมใส่ test นะครับผมก็ไปลองรุ่นอื่นคือลองแบรนด์อื่นลองอะไรพวกนี้ลองมาซึ่งพวกนั้นอ่ะโฟมเขาก็จะ สูงไงประมาณสักสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบอะไรเงี้ย ก็ลองลองลองเสร็จปุ๊บพอวนมาใส่คู่นี้ Velocity Nitro สี่ มันรู้สึกวูบอ่ะเฮ้ยทำไม มันต่ำลงมาขนาดนี้และยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าหน้าเท้าอ่ะ พอมันเป็น drop สิบหน้ามันเลยยิ่งลงลึกไงหน้ามันเหลือยี่สิบหกครับ เลยรู้สึกว่าโอ้โหคู่นี้ใส่แล้วก็ได้ feel แบบ Racing Flat อ่ะมันเหมือน Racing Flat นิดๆนะครับเพราะว่าพื้นมันต่ำก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะผมว่าเป็น character ของเขานะเขาพยายามออกแบบ character ให้มันแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆแหละก็อย่างที่บอกไปว่าโฟมมันเปลี่ยน character ใหม่นะครับมีความนุ่มนะครับตอบสนองดีนะครับโฟม Nitro นี่ขึ้นชื่อเรื่องตอบสนองอยู่แล้วครับจะใส่ในรุ่นไหนนะก็สัมผัสได้เลยใส่ในตัว support เยอะๆอย่าง Forever Run Nitro ก็ยังมีการตอบสนองเพิ่มขึ้นมาใส่เข้าไปในตัว Max Max อย่างเงี้ยโฟมหนามากๆอ่ะเน้น support เยอะๆก็ยังตอบสนองได้นะครับมันไม่แปลกใจครับพอมาอยู่ใน Velocity Nitro สี่ มาแบบเต็มๆแผ่นก็ตอบสนองดีทั้งหมดนะครับแล้วทีนี้เจ้า Velocity Nitro สี่ เนี่ยเหมาะกับใครนะครับเพื่อนๆครับถ้าจะให้แนะนำนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใครใครที่อยากได้รองเท้า Daily Trainer Daily Trainer นะครับใส่ซ้อมทุกวันใส่ซ้อมทุกวันด้วยนะแล้วก็เน้นไปที่น้ำหนักที่เบาเออนี่จุดเด่นของเขาเลยนะเน้นน้ำหนักที่เบาเน้นโฟมที่มีความนุ่มความสบายมีการตอบสนองในระดับหนึ่งคือก็จะมีหลายๆคนที่ชอบ feeling โฟมที่แน่นๆหน่อยอย่างผมเนี่ยส่วนตัวผมจะชอบ feeling โฟมแน่นๆผมมาชอบรุ่นสามเพราะว่า feeling โฟมมันแน่นดีแล้วมันก็มีความนุ่มนิดๆพอมารุ่นสี่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวเองใหม่อะนะถ้าจะใส่รุ่นนี้นะก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวเองใหม่นิดนึงอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ใส่ได้นะครับผมว่าสิ่งที่มันชดเชยมาก็คือเรื่องของ ground contact ที่เรารู้สึกว่าเออถึงมันจะนุ่มนะแต่พื้นมันต่ำมันยังพอสัมผัส ground contact ให้มันมีความ firm ขึ้นมาได้หน่อยก็ไม่ได้นุ่มยวบถ้าโฟมมันสูงมากแล้วมันนุ่มอ่ะมันจะยวบแล้วมันจะดิ้นอันเนี้ยไม่โอเคอันนี้ถ้าเป็นคนที่ไม่คนที่ไม่ชอบรองเท้าแบบนุ่มๆนะพอเจอแบบนี้จะรู้สึกลำบากแล้วถ้าเป็นมือใหม่เลยเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าโฟมเวลาที่มันนุ่มแล้วมันสูงเนี่ยมันดิ้นเนี่ยครับ control ยากเราจะใช้กล้ามเนื้อเยอะนะครับแต่คู่นี้ยังพอ control ได้อยู่นะยังพอไหวอยู่นะครับใครอยากหารองเท้า Daily Trainer อยู่นะครับอยากได้รองเท้าแบบซ้อมทุกวันซ้อมได้ทุกโอกาสนะครับซ้อม Easy ก็ได้นะครับซ้อม Tempo ก็ได้อยู่นะครับจริงๆ Interval Training ก็พอไหวอยู่นะน้ำหนักมันเบาอยู่มันผมคิดว่ามันไปได้สองร้อยสี่สิบกรัมเนี่ยมันสามารถ Interval Training ได้แบบสบายๆเลยแค่มันไม่มีคาร์บอนเท่านั้นเองซึ่งดีแล้วนะรองเท้าซ้อมไม่ต้องมีคาร์บอนก็ได้นะครับเวลาที่ไปแข่งจริงๆเนี่ยเราได้ใช้ตัวคาร์บอนได้อย่างเต็มที่ให้มันช่วยตอบสนองให้มันดีขึ้นนะครับตอนซ้อมเนี่ยก็ใส่รองเท้าแบบธรรมดาธรรมดาไปแหละดีแล้วไม่ต้องใส่คาร์บอนหรอกส่วนระยะทำการของคู่นี้ผมคิดว่าก็ห้าโลสิบโลสบายๆเลยนะครับผมใส่คู่นี้ไกลสุดก็สิบห้าโลครับมาวันแรกปุ๊บใส่เลยสิบห้าโล <laughs> นะก็โอเควันนั้นเป็นวันซ้อม long run พอดีไงก็ใส่เลยนะครับสิบห้าโลก็ระบายอากาศก็โอเคไม่ได้แย่นะครับแล้วก็น้ำหนักเบาเนี่ยนี่ชอบอันนี้ส่วนตัวยังให้คะแนนตรงนี้อยู่แล้วชอบชอบเรื่องของน้ำหนักมันปรับลดลงมาเยอะนะจากสองแปดแปดเหลือสองสี่หนึ่งอ่ะปรับลดลงมาเยอะมากเออชอบอันนี้ให้คะแนนบวกหนึ่งเลยชอบน้ำหนักที่เบา รู้สึกว่ามันคล่องตัวดีกว่านะครับ จะยกขาจะอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มันหมดแรงแล้วเนี่ยพอน้ำหนักมันเบาเนี่ยมันรู้สึกดีกว่าเยอะ ถ้าวันไหนที่วิ่งเยอะๆแล้วหมดแรงเจอรองเท้าน้ำหนักหนักๆนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ พอเรามาดูสเปคดูแล้วนะครับ ผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยมันซ้อมได้หลากหลายมากนะครับ ถ้า Puma ไม่เอาตัว Liberate Nitro เข้ามานะ Liberate Nitro จะเป็นรองเท้าพื้นต่ำ Racing Flat ที่เน้นซ้อมพวกทำความเร็วเป็นหลักเลยเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิด Puma Thailand ไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ตัว Velocity Nitro สี่ เนี่ยก็จะช่วยให้เพื่อนๆเอาไปซ้อมได้หลากหลายแน่นอน เอาไปซ้อมพวกทำความเร็วก็ได้ด้วยนะครับ เอาไปซ้อมพวก Tempo Interval Training พวกนี้ก็ได้ แล้วก็ราคาขายเองก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ราคาขายคู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ดีในระดับราคาที่เหมาะสมมากๆนะครับ ไม่มีคาร์บอน ผมก็จะเชียร์เพื่อนๆนะ ถ้าเป็นมือใหม่นะ ก็แนะนำว่าอย่าใส่รองเท้าที่มีคาร์บอนเลย ไม่ค่อยดีหรอกนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่ค่อยแข็งแรงมากนะ ไอ้พวกการตอบสนองของคาร์บอนที่กระแทกเข้ามาในกล้ามเนื้อต่างๆของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่แข็งแรงพอเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ มีน้ำหนักในระดับหนึ่งไม่ได้เบามากนะครับ น้ำหนักมันก็กลางๆ แต่ถือว่าเป็น Daily Trainer ที่มีน้ำหนักที่ดี สองร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีมากๆแล้วนะครับ ปกติแล้ว Daily Trainer ก็จะประมาณสัก สอง สองห้า สองหก แถวๆเนี้ย อันนี้ถอยลงมาเหลือ สองสี่ ได้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ราคาครับ สี่พันห้าร้อย บาท ไม่ถึง ห้าพัน บาท พอใส่โค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยก็เหลือสักประมาณ สามพัน กลางๆอะไรเงี้ย เป็น Daily Trainer ที่น่าประทับใจมากในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ อีกหนึ่งคู่เลย จากปีที่แล้วก็ให้ Velocity Nitro สาม ที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าเทียบกับราคาปีนี้ผมว่าคู่นี้ก็ยังคงให้เป็นรองเท้าที่น่าจะคุ้มค่าที่สุดของปีประจำปีนี้เหมือนกันนะครับ เพราะครั้งนี้ให้ Nitro มาเต็มๆด้วยนะ ไม่ได้มี Pro Foam เหมือนรุ่นเดิมด้วย ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบ Velocity Nitro สาม มานะครับ ต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ว่าจะไปต่อกับรุ่น สี่ ไหม เพราะว่าเขาเปลี่ยน character ใหม่ จากแน่นนุ่มตอบสนองนะครับ กลายเป็นนุ่มเด้งตอบสนอง อันนี้ต้องต้องตัดสินใจแล้วว่าจะไปต่อดีหรือเปล่านะครับ แล้วมันไม่มีรุ่นอื่นแล้วด้วยไง มันมันเปลี่ยน character เลยจาก สาม สี่ มันเปลี่ยน character ไปเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งอยากลองเทียบดูหน่อยก็คือ Deviate Nitro สาม นะครับ ถ้าเอา Deviate Nitro สาม มาเทียบกับตัว Velocity Nitro สี่ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองเทียบกันดูฮะโอ้โห ตอนนี้เอา Velocity Nitro สี่ กับ Deviate Nitro สาม มาเทียบกันดูนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ไอ้ Velocity Nitro สี่ ยังนุ่มกว่าอีก คือ Deviate Nitro สาม เนี่ยใช้โฟมเนี่ยมี สอง ชนิด มี Nitro กับ Nitro Elite ใช่ไหมครับ Nitro อยู่ชั้นล่าง แล้วก็ Nitro Elite อยู่ชั้นกลางนะครับ แล้วก็มีแผ่นไนลอน plate อยู่ตรงกลางคั่นอยู่นะครับ พอมายืนเทียบกับตัวเจ้า Velocity Nitro สี่ Velocity Nitro สี่ นี่นุ่มกว่าอีก นุ่มกว่าอีกอ่ะเออแล้วพื้นก็ต่ำกว่าด้วยนะครับโอ้โหนี่ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบ Velocity Nitro สาม นะผมสรุปให้ง่ายๆเลยถ้าชอบ Velocity Nitro สาม นะครับชอบ character แบบนั้นชอบ feel โฟมแบบนั้นนะ ไม่ต้องไป Velocity สี่ นะให้ไป Deviate Nitro สาม เลย เพราะ feeling ใน Deviate Nitro สาม อ่ะใกล้เคียงกับ Velocity สาม มากกว่า นะครับ feeling มันจะออกแน่นๆหน่อยนะครับไม่ได้นุ่มยวบเหมือนตัว Velocity Nitro สี่ นะครับก็ง่ายๆครับข้ามไปเลยครับแล้วตอนนี้ Deviate Nitro สาม เนี่ยก็น่าจะลดราคาลงมาเยอะแล้วอาจจะซื้อเก็บไว้ก่อนก็ได้ก่อนรุ่นสี่จะออกยังไม่รู้นะว่ารุ่นสี่ของ Deviate Nitro เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าคิดว่าชอบ character ของ Velocity Nitro สาม อยู่นะครับและคิดว่าไม่ไปต่อกับรุ่นสี่แน่นอนเพราะว่าไม่ชอบรองเท้านุ่มๆ ก็ให้ไปเก็บ Deviate Nitro สาม มาแทนนะครับมาเก็บไว้เป็นคู่สำรองก่อนก็แล้วกันหรือจะไปเก็บ Velocity Nitro สาม ก็ได้ซึ่งน่าจะลดราคาลงมาเยอะแล้วนะครับก็เทียบกันประมาณนี้ครับสำหรับสองคู่ Velocity Nitro สี่ กับ Deviate Nitro สาม นะครับ กลับมาที่สตูดิโอของเราข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Velocity Nitro รุ่นที่สี่ จาก Puma นะครับส้นเท้าสูง สามสิบหกมิลลิเมตรหน้าเท้าสูง ยี่สิบหกมิลลิเมตร drop คู่นี้อยู่ที่ สิบ นะครับน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะแล้วก็ราคาขายนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แต่วันนั้นผมป้ายยาเพื่อนๆไปแล้วใส่โค้ดส่วนลดแล้วก็จะเหลือสักประมาณ สามพัน สามพัน นิดๆมั้งเออ ลดไปแล้วเหลือประมาณ สามพัน นิดๆนะก็ต้องรอจังหวะนะครับน่าจะยังพอมีอยู่นะ ในแอปส้มนี่แหละแล้วก็มีโค้ดส่วนลดมานะครับในช็อปซูเปอร์สปอร์ตมีอยู่นะฮะก็ใครสนใจก็แวะเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่มั่นใจนะครับว่า Velocity Nitro สี่ เนี่ยจะเข้าเท้าเราหรือเปล่าจะเป็น feel ที่เราชอบไหมก็แนะนำนะครับว่าไปทดสอบทดลองกันได้นะครับไปที่ Puma Store ได้เลยนะครับสาขาใหญ่เป็น Flagship Store ของเขาเลยนะก็ที่ Central World สยามเซ็นเตอร์นะ Puma ที่ Emporium นะ Emporium ก็มีนะครับเออที่ไหนบ้างนะยังไงเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับมี Puma Store ในศูนย์การค้าห้างใกล้บ้านเพื่อนๆที่ไหนบ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเอาสาขาหลักๆที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะมีที่สยามเซ็นเตอร์มีที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็มีที่ Emporium เนี่ยจะเห็นบ่อยนะครับครับอ๋อผู้เซ็นทรัลลาดพร้าวมีอีกที่หนึ่ง เออเซ็นทรัลลาดพร้าวจะมีอีกที่หนึ่งนะครับสาขาของ Puma รุ่นนี้ผมคิดว่ามีขายอย่างแน่นอนแล้วก็อีกที่ที่เห็น ก็คือที่ Super Sport Super Sport ก็จะมี Puma Velocity สี่ ขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปลองกันได้ไปลองกันก่อนจะได้รู้ว่า feeling ของคู่นี้ที่ผมทดสอบมาแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกับที่เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับสุดท้ายครับอยากฟังความเห็นของเพื่อนๆเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ Puma Velocity Nitro รุ่นที่สี่ครับใครเป็นแฟน Velocity บ้างครับใส่มาตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามจะไปต่อกับรุ่นที่สี่ไหมช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยลอง Puma มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ เห็นว่าคู่นี้เนี่ยสเปคก็น่าสน ราคาก็โอเคใช้ได้ แล้วก็อยากลองก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และอย่างที่บอกเพื่อนๆเสมอๆนะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ Velocity Nitro รุ่นที่ สี่ ใส่แล้วออกไปวิ่ง ห้า โลตลอดไป บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเข้ากลุ่ม ห้า เค อาร์ ซี ของเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ